ติดปัญหากระดูกหลังทับเส้น แต่จำเป็นต้องตัดหญ้า เอาตัวไหนดีคะที่ผู้หญิงสามารถใช้ได้ใช้เครื่องตัดหญ้าที่มีล้อครับ ข้อที่ 2 ถ้าเราจะใช้ในการพยุงตัวเอง เหมือนกับเอาไม้เท้ามาเท้าและทำงานไปด้วย ไม่เอาครับ ข้อที่ 3 ครับ มุมของขาของเราจะต้องถนัดและเหมาะสมกับตัวเรา ซึ่งลักษณะการออกกำลังกายที่ผมเข้าฟิตเนสเขาเรียกว่ามุมสามเหลี่ยมที่ตรงขาตรงนี้ เราต้องยืนให้ถนัดนะครับ บางทีกางมากเกินไปนี่ครับก็เกิดอาการปวดหลัง บางทีนะครับกางน้อยเกินไปก็โก่งหลังเยอะเกินไปนะครับ อย่างเช่น คุณพ่อผมเนี่ยให้ใช้ตัวนี้ตัดเนี่ยท่านก็จะโก่งหลังแล้วก็มือไขว้หลังอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าขาเนี่ยมันเอนน้ำหนักไปด้านหน้าเกินไปนะครับทำให้ตัวขาและตัวหลังรับน้ำหนัก แน่นอนมีอาการปวดหลังเกิดขึ้นนะครับ ตั้งแต่เรายังไม่ได้ตัดหญ้าแล้ว ทีนี้ท่าที่ผมจะแนะนำนะครับคือไม่ใช่ยืนแบบนี้ หรือว่ายืนทางขาหรือว่าโก้งหลังนะครับ อันนี้ปวดทั้งหมดเลย ทีนี้ผมจะนะครับใช้ร่างกายของตัวเองเนี่ยพึ่งพาตัวเองครับตนจงเป็นที่พึ่งแห่งตนจะต้องใช้ลำแข้งของเราถ้านะครับจะต้องถูกมันจะได้ไม่ปวดหลัง ยืดอกขึ้นแอนอกขึ้น ถ้าเป็นท่าของโยคะเนี่ยเขาจะให้นะครับเรียกว่าแผ่ตรงหัวไหล่แล้วก็ยืดขึ้น แล้วทีนี้ก็ตั้งระดับยืดขึ้นมาให้เหมาะกับแขนของเรานะครับ ตรงนี้แล้วเวลาเราดันเนี่ย เข้าออกเข้าออกนะครับ สูดลมหายใจเข้าครับ เข้าเต็มปอด ดันไปออกเข้าออก ไม่น่าเชื่อนะครับว่าการออกกำลังกายในการตัดหญ้าก็จะเป็นการฝึกลักษณะโยคะ และก็ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตของตัวเอง นอกจากไม่ปวดหลังนะครับ ยังได้เรื่องของกล้ามเนื้อด้วยอ่ะนี่เพื่อนดูพร้อมกัน 1 2 3 เข้า ออก เข้า ออก เข้าออก เข้าออก แล้วก็เปลี่ยน เอาด้านขวา เปลี่ยนเอาขาทางด้านขวามานะครับ ใช้บ้าง แล้วก็ตัดไปแบบนี้ ถ้าท่าของเราผิดเพี้ยน มันจะทำให้ร่างกายของเราผิดปกติ และนี่แหละครับ นอกจากเครื่องตัดหญ้าดีมีล้อแล้วนะครับท่าที่เราใช้นะครับในการทำงานมีผลเกี่ยวเนื่อง 100% เลยครับสำหรับใครที่ทำกายภาพอยู่ แล้วก็มีอาการกระดูกหลังทับเส้นอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมขอแนะนำเครื่องตัดหญ้าเนี่ยเราใช้อุปกรณ์ก็คือตัวนี้ขนาดกลางมีล้อช่วยเราได้นะครับ แต่ส่วนอาการปวดหลังเนี่ยมันเกิดขึ้นจากร่างกายเรา เพราะฉะนั้นผมจะเน้นเรื่องของเราต้องเป็นที่พึ่งแห่งความเข้าใจของตัวเราเองนะครับ ก็คือต้องใช้นะครับท่าที่ถูกต้องยืดหลัง เน้นหลังตรงอย่าโกงหลังครับ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อตรงบริเวณของขาของเรานะครับ เน้นนะให้มันออกมาที่กล้ามเนื้อของหน้าขาตรงนี้นะครับ อย่าให้ไปออกที่เข่าอย่าให้ไปออกที่หลัง ไม่งั้นเกิดอาการปวดหลัง ให้เกิดที่กล้ามเนื้อของหน้าอก และก็กล้ามเนื้อของหน้าขานะครับ อันนี้เป็นความรู้ที่ผมได้ไปออกกำลังกายมาในทุกๆวันนะครับ ก็เลยนะครับสามารถที่จะแนะนำเพื่อนๆได้จากประสบการณ์ เอาละถ้าใครนะครับติดปัญหาเรื่องของเครื่องตัดหญ้ากดไปในตะกร้านะครับ แต่ถ้าติดปัญหาเรื่องของนะครับสุขภาพนะครับ ก็เอาความรู้ที่ผมแนะนำไปใช้ได้เลยครับผม เรียบร้อยครับการตัดหญ้าของเรานะครับบอกลาหญ้าที่ยาวข้างหลังผมได้เลยเพื่อนๆเห็นไหมจากดนหญ้าที่รกๆนะครับ กลายเป็นหญ้าที่สั้นนะครับ เหมือนกับผมเวลาตัดใหม่ๆเลยนะครับ